สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเหมยลี่นะคะ ทีเด็ดบอลกันอีกแล้วนะคะสำหรับคู่ที่ให้ไปเมื่อวานนะคะ ก็เข้ากันไปนะคะ เต็มๆนะคะ กินอิ่มนอนหลับกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนในส่วนในกลุ่มนะคะ VIP นะคะ ที่เหมยลี่ให้ไปนะคะ ก็เข้าเต็มๆอีกเช่นเคยเหมือนกันค่ะ ตบมือค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปทีเด็ดนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เหมยลี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะทีเด็ดวันที่ 18 สิงหาคม 2564 นะคะ เหมยลี่นะคะหยิบมาฝากกัน 1 คู่จ้าในลีกยูโรป้าลีกนะคะ คู่ระหว่างเซลติกนะคะ เจอกับอันมาค่ะ เริ่มแข่งกันในเวลา 01:45 นะคะ เวลาบ้านเราเลยจ้า มาดูฟอร์มการเตะนะคะ 10 นัดหลังสุดนะคะ ของทางฝั่งเซลติกกันก่อนนะคะ มีชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 3 ค่ะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงนะคะ มี 7 นัดนะคะ เสมอไป 3 ค่ะ เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะคะ ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 นะคะ ส่วนสกอร์สูงนะคะ มีสกอร์สูงถึง 8 นัด เสมอ 2 นัดค่ะ เท่ากับว่าฟอร์มนะคะ ผู้มาเยือนก็ดูดีไม่แพ้กันนะคะ งานนี้ น้องเหมยลี่นะคะ ก็เลยคิดว่าควรแทงนะคะ สูงแรกนะคะ ในราคา 1 ลูกจ้า ก็ใครนะคะที่แทงตามน้องเหมยลี่นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ดังเหมือนประทัดพันนัดกันไปเลยนะจ๊ะ และอีกเหมือนเดิมค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ฝากกันไปด้วยนะคะ กับเว็บดีๆนะคะ อย่างยูฟ่าโมฟันนะคะ ที่มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ คืนยอดเสียให้กับลูกค้านะคะ เอาเป็นว่าเล่นได้นะคะ ก็รับทรัพย์เล่นเสียนะคะ ก็มีเงินคืนให้กันไปเลยนะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะ รวมเซียนบอลเด็ดๆนะคะ กับน้องเหมยลี่นะคะ แอดกันมาได้เลยนะคะที่ mly_88 นะคะ เหมยจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ ให้กันแบบฟรีๆเลยจ้ะ ค่ะ แล้วก็ในกลุ่มนะคะ มีเซียนบอลนะคะ เทพๆนะคะ หลายท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นป๋าเงียม พี่เป็ด บิ๊กจอร์จ เจนิด มาดามแคท โอ้ยแล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ นับไม่ถ้วนเลยค่ะ แต่ละท่านนะคะ เด็ดๆ แซ่บๆ กันทั้งนั้นเลยนะคะ อย่าลืมแอดมานะ วันนี้นะคะ น้องเหมยลี่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ